สวัสดีค่ะ นักเรียนอนุบาลที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเมย์จะมาสอนนักเรียนป้องกันตนเองให้ปลอดภัยในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ค่ะ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เริ่มจากการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างเพื่อให้เราปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิดตัวร้ายนั่นเองค่ะ จะออกไปไหนหรือทำอะไรนะคะ ก็อย่าลืมใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ล้างมือทำความสะอาดบ่อยๆ กลับถึงบ้านก็ล้างมือด้วยสบู่อีกครั้ง เพื่อความปลอดภัยจากเชื้อโรคนั่นเองค่ะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ นะคะ ใช้ช้อนกลาง แล้วก็ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังรับประทานอาหารค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนั่นเอง เด็กๆควรตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายอยู่สม่ำเสมอนะคะ ใช้ผ้าปิดปากหรือจมูกเมื่อมีอาการไอและจาม ไม่ให้เชื้อโควิดกระจายไปในอากาศนั่นเองค่ะ เมื่อทำกิจกรรมต่างๆเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ควรนำเสื้อผ้าไปซักเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรค อาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย เพื่อให้ตัวเองเนี่ยปลอดภัยจากโควิดนั่นเองค่ะ กิจกรรมท้ายคลิปนี้นะคะ ครูเมย์ก็ขอเชิญชวนให้เด็กๆวาดภาพ การป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า มาคนละหนึ่งอย่าง และเล่าเรื่องให้ผู้ปกครองฟังด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ